ก็สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่องบ่าวจิ๋วบ้านนาเก่าเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็ มาสำรวจกองผึ้งที่สวนยางเลยพี่น้องเนื่องจากฝนมันตกเนาะพายุเข้า สองสาม มื้อเนาะ ก็ มื้อนี้ก็เพิ่งเพิ่งฟ้าเปิดในจักหน่อยพี่น้อง เพิ่งฟ้าเปิดเนาะยังยังบ่ทันมีฝนเนาะพี่น้องเนาะ ก็ มันก็เชิงครึ้มฟ้าครึ้มฝนอยู่พี่น้องแต่บ่มีฝนลงเนาะ ก็จะมาสำรวจกองผึ้งเพราะว่า ถ้าแม่นว่ามีฝนนะพี่น้อง ช่วงที่ฝนชุบเนาะหรือฝนตกจังซี้ ก็คือว่า มันจะเป็นปัญหาหนึ่งพี่น้องเวลาฝนตกมันบ่ที่มันจะเกิดก็คือ เอ่อผู้ที่ชะโลมน้ำมันเนาะชะโลมน้ำมันไว้นำ เสาหรือว่าขาเนาะของ ของกล่องผึ้งเนาะที่เอาไปตั้งไว้เนาะ ถ้าเกิดมันถูกน้ำฝนบ่อยๆพี่น้อง น้ำฝนก็สิไปชะล้างเนาะบัดทีนี้มันเฮ็ดให้มดขึ้นได้พี่น้อง เฮ็ดให้มดขึ้นได้แล้วตอนนี้ก็รู้สึกว่ามีแม่ผึ้งเนาะมาตอมผมเนาะ ก็ ผมก็ตั้งไว้ ในสวนยางตอนนี้ก็มีอยู่ ประมาณห้าหกกล่องเนาะ ก็คือว่าช่วงนี้ก็มันเป็นมันเป็นช่วงที่ว่าอาศัยลูกฟลุกเนาะพี่น้องอาศัยลูกฟลุก ที่ว่าห้างใดเขาเขาแก่แล้วเขาก็จะผลิตแค่นางพญาอย่างเดียวเนาะหรือว่าผึ้งโพรงที่ว่าเขาอยู่ในโพรงไม้อยู่ในดินจังซี่ ฝนตกชุบ เรา เอ่อโพรงเขาน่ะมัน น้ำมันเข้าไปได้อะพี่น้อง เขาก็จะหนีหาหาที่อยู่ใหม่เนาะ เฮาก็ถือว่าสเปรย์เนาะสเปรย์ไว้จังซี่แหละพี่น้อง ก็ฝั่งทางนี้ก็จะมีอยู่ทั้งเบิดสี่กล่องเนาะสี่กล่องแล้วก็เอาไว้อยู่ในกระท่อม บ่ทันได้ตั้งดอกพี่น้องก็เอาไว้จุดเดิมมันแหละแต่ว่ามันมีชันโรงบ่ฮู้ว่าเป็นชนิดใดเนาะตัวตัวใหญ่พี่น้อง ตัวใหญ่มากเลย มากัดผึ้งสามารถกัดผึ้งตายได้พี่น้อง ก็ บ่มีหยังอยู่ สรุปแล้วชันโรงน่ะเขาจะมากินตัวอ่อนผึ้งพี่น้อง กินน้ำหวานกินตัวอ่อนผึ้งแล้วก็ เขา ประมาณว่าเขา เขาพยายามจะเอาพวกขี้ผึ้งอะ เศษรังผึ้งที่มันหลงเหลืออยู่ในรังที่ผมตัดออกเนาะจะเอาไปเฮ็ดรังเขานะพี่น้อง ประมาณนี้แหละก็บ่มีอิหยังอยู่แล้วตรงนั้นก็คือว่าผึ้งหนีไปแล้วเนาะผมก็บ่ได้จับนางพญาเขาขังเนาะก็แล้วแต่เขาเนาะ ว่าเขาจะอยู่นำกล่องที่เราเตรียมไว้หรือว่าบ่อยู่เนาะเพราะว่าทั้งนี้ทั้งนั้นแล้ว เอ่อพื้นที่นี่ เคยมีผึ้งมาอยู่อยู่แล้วเดี๋ยวเขาก็กลับมาอยู่คือเก่าพี่น้อง ก็เดี๋ยวสิพาพี่น้องทำความสะอาดเนาะ ผึ้งเนาะเพราะว่ากล่องผมจะวางต่ำในจักหน่อยพี่น้อง กล่องกล่องมันต่ำมันก็เลยมีดินเนาะมีดินเวลาฝนตกดินมันก็กระเด็นเข้าไป อยู่บนปากเนาะ ปากปากกล่องที่ว่าเฮาเฮ็ดไว้เนาะเจาะไว้ให้ผึ้งเขาเข้าไปอยู่เนาะ ก็ ทำความสะอาดไปเรื่อยๆเลยพี่น้องแล้วก็จะไป เอาน้ำมันเนาะ เอาน้ำมันเครื่องน้ำมันที่ว่าเศษน้ำมันเครื่องน้ำมันรถยนต์หมู่นี้พี่น้อง ที่เหนียวๆเนาะ ที่สามารถเกาะติดอยู่นำ อ่า ขาขาที่เฮาวางกล่องผึ้งน่ะได้นานที่สุดเนาะพี่น้อง อย่าให้มดเขาขึ้นได้เนาะเพราะว่า มดเขาขึ้นปุ๊บก็ เขาก็จะหนีห้างคือกันพี่น้องเขาก็สิทิ้งห้างไปเลยเขาสิบ่สนใจเลย ก็ไปพี่น้องลุยกันเลยเนาะ ก็ยุ่งหลายพี่น้องยุ่งหลายแห้งผมก็เลยต้อง เซฟเนี่ยเนาะเพราะว่าผมผมเป็นคนแพ้ยุงพี่น้องแพ้ยุงแต่บ่บ่แพ้ผึ้งพี่น้อง ถือตอดจนจะว่าจักเทื่อแต่ก็ บ่บวมพี่น้องก็งงอยู่เจ้าของ แต่ตอนแรกๆที่ที่เลี้ยงผึ้งใหม่ๆเนาะ ที่เลี้ยงผึ้งใหม่ๆแล้วเก็บน้ำหวานเทื่อแรกเลยครั้งแรกเลยคือว่า เกือบไข้คือกันพี่น้อง อาจจะได้รับเซรุ่มเขาในมื้อนั้นหลายแฮงเนาะแล้วทุกมื้อนี่คล้ายๆก็ว่ามันต้านกันแล้วพี่น้อง ผึ้งตอดบ่บวมนะพี่น้อง ขนาดผึ้งหลวงตอดก็บวมน้อยนึงแต่ว่ายุงตอดนี่โอ้ สุดยอดพี่น้องบวมนี่ สั่นโปมือหมดเลยพี่น้อง ไปลุยกันเลยพี่น้องเนาะ เรียบร้อยแล้วพี่น้อง กล้องนี้ก็ถือว่าแล้วแล้วเนาะเพราะว่า ได้ส่องเบิ่งภายในแล้วก็คือบ่มีหยังเนาะพี่น้อง ต่อไปก็กล้องนี้ตามจริงผมผมทำทำความสะอาดไปแล้วนะพี่น้องกล้องนี้ ผมทำความสะอาดไปแล้วเนาะ ก็กล้องนี้กับกล้องถัดไปผมทำความสะอาดไปแล้วก็ผ่านเลยพี่น้องเดี๋ยวเราจะ ไปเบิ่งกล้องต่อไปพี่น้อง ซึ่งแน่นอน ผมจะต้อง เอ่อเอาน้ำมันเนาะนี่แหละน้ำมันอยู่ข้างหน้าเนี่ยต้นยางเลยพี่น้อง เอาเอาไปใส่เพิ่มเนาะ เอาน้ำมันไปใส่เพิ่มเนาะ เพราะว่าถ้าเกิดน้ำมันแห้งนี้น้ำสวนยางพี่น้อง น้ำสวนยางนี้เป็นอย่างที่ว่า เอ่อ อึ๊บ เป็นอย่างที่ว่ามดมันหลายพี่น้องมดแดงมันหลาย ส่วนตัวนี้ผมก็ชะโลมไปแล้วเนาะได้ชะโลมไปแล้ว ก็สีเป็นกล้องที่ผึ่งอยู่พี่น้อง กล้องที่ผึ่งอยู่ ก็คือกล้องนี้แหละพี่น้องเข้าก็จะได้มาเปิดสำรวจเบื้องน้ำว่า เอ่อหลังจากที่ผมเก็บน้ำผึ้งไปแล้วเนาะพี่น้อง ได้ประมาณสามสิบวันเนาะ เอ่อผึ้งเขาแตกแปลกๆเนาะพี่น้องเนาะนั่นผมว่าแล้วพี่น้อง ผมว่าแล้ว ถ้าเกิดฝนตกปุ๊บ เสามันจะแห้ง น้ำมันมันจะแห้งแล้วทีเนี้ย มดแดงจะขึ้นพี่น้องเนี่ย มดแดงขึ้นแล้วพี่น้อง เนี่ยเห็นบอกเขาขึ้นตามเสาพี่น้อง เนี่ย ทีเนี้ยเราต้องกำกำจัดแล้วเพราะว่าถ้าเกิดเฮาโบซอยเขานะพี่น้อง เปอร์เซ็นต์ผึ้งที่จะหนีรังสูงแน่นอนพี่น้อง ก็นี่แหละพี่น้องเวลาฝนตกเขาจะต้องมันมาตรวจสอบดูแลเนาะ คันแม่นว่าผู้ใดเฮ็ดแบบว่า แบบเป็นเสามาตรฐานเลยนะพี่น้อง เสามาตรฐานเลยก็จะเป็นแบบว่า เอ่อ จะเฮ็ดเป็นถ้วยเนาะเฮ็ดเป็นถ้วย คือว่าเทน้ำมันใส่ได้เลยพี่น้องบ่ต้องเคี่ยนเคี่ยนผ้าแบบผมเนาะอันนั้นจะดีเลยก็คือว่ามั่นใจได้เลยว่ามดบ่สามารถขึ้นได้เนาะ เพราะว่าถึงฝนตกมาก็แม่นน้ำมันไปอยู่ในถ้วยนั่นแทนก็คือว่า มดมันก็บ่ไปอยู่แล้วพี่น้องเนาะ ก็แม่นว่าแบบนี้ก็ต้องต้องคอยมาเบิ่งดูๆพี่น้อง ไปพี่น้องเดี๋ยว ทำการกำจัดเนาะเพื่อให้ เพื่อให้ผึ้งเขาอยู่กับเฮาต่อเนาะพี่น้อง ก็ เรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ก็ อันนี้คือสิบห้ามือเนาะพี่น้องเนาะสิบห้ามือเขาก็สร้างโรงรังไปได้อยู่ประมาณ เอ่อหกร่วงเนาะ สร้างไปหกร่วงแล้วก็รู้สึกว่าเขาจะ เขาจะใส่น้ำหวานแล้วเนาะเนี่ยพี่น้อง ก็รู้สึกว่าเขาเขาจะใส่ใส่น้ำหวานแล้วเพราะว่า มันเป็นฤดูกาลที่เขาเก็บน้ำหวานพอดีเนาะ เนี่ยพี่น้อง ก็ ผึ่งผึ่งกล้องนี่นี่ผม ผมบ่ได้จับลงค้อนเนาะเนื่องจากว่า ผมเอาค้อนกับกล่องมาผิดขนาดกันพี่น้องก็เลยใส่ค้อนบ่ได้เนาะ ก็นี่แหละพี่น้อง ผึ่งสิบห้ามือเนาะ ก็ถือว่า อุดมสมบูรณ์ดีพี่น้อง อุดมสมบูรณ์ดี ก็ประมาณนี้แหละพี่น้อง มีพายุฝนมาเฮาก็พยายามเนาะ จะต้องมาเบิ่งพี่น้องต้นเสาที่เฮาปักไว้นี่น้ำมันเขาแห้งบ่พี่น้องถ้าเกิดแห้งปุ๊บมดแดงขึ้น คาดว่านะผมคาดว่ากองเนี่ยถ้าเกิดผมบ่เข้ามาเบิ่งพี่น้อง ผมว่า ผมว่าบ่เกินบ่เกินสามมื้อ เหลือแต่กล่องเปล่ากับ เอ่อ รังผึ้งแน่นอนพี่น้องแม่ผึ้งจะบ่อยู่แน่นอนเพราะว่า รู้สึกว่าเขาเขาจะมาอยู่หลายแล้วเนาะมดแดงเขาเกาะเต็มต้นเลยพี่น้องเต็มเสานี่เลยแล้วก็ด้านข้างกล่องก็เต็มเลยที่ผมปัดตามตามคลิปเลยพี่น้อง นี่พี่น้อง ก็ถือว่าสมบูรณ์เนาะ อันนี้คือผึ้งสิบห้ามือเด้อพี่น้องเด้อเนี่ยสิบห้ามือ สิบห้ามือถ้าเกิดเป็นฤดูกาลที่เขาเก็บน้ำผึ้งนี้โอ้หลายขวดอยู่เลยพี่น้อง สองสามขวดอยู่ครับคะแมนว่าเขาใส่น้ำผึ้งเนาะได้เต็มที่เนาะ แต่ตอนนี้มันก็จะเชิงเบิดฤดูเขาแล้วพี่น้องเพราะว่ามันจะเข้า ฤดูฝนแล้วเนาะเขาก็จะเป็นการผลิตลูกซะส่วนใหญ่ เขาก็จะเอาน้ำหวานมาไว้กินแค่แค่พอกินพอเลี้ยงลูกเขาพี่น้อง ก็ นี่แหละพี่น้องสวยๆเนาะ ก็ ถือว่าเสร็จสิ้นภารกิจเนาะพี่น้องก็ถือว่า เฮาได้ช่วยเหลือแล้วก็ดูแลรักษากองผึ้งของเฮากองนี้เนาะ ที่เฮาได้เก็บน้ำผึ้งไปประมาณสิบห้ามื้อที่แล้วเนาะพี่น้องก็คือประมาณ ครึ่งเดือนพี่น้อง สิบห้ามื้อก็ประมาณครึ่งเดือนเนาะ ก็ ถือว่า ช่วยเหลือเขาไว้ได้แล้วเฮาก็รักษาผึ้งของเฮาไว้ได้เนาะพี่น้องก็นี่แหละผึ้งสิบห้ามื้อ กับการเฮ็ด เฮ็ดห้างใหม่เนาะเฮ็ดห้างใหม่เลยซึ่ง ผมบ่ได้ให้เหลือห้างจักแผ่นเลยพี่น้องก็คือผมเอาออกเบิดแล้วก็กักขังนางพญาเขาไว้เนาะ สี่มื้อ สี่มื้อเขาเฮ็ดห้างได้สองห้างพี่น้องเฮ็ดห้างได้สองแผ่น ผมก็เอามาเอานางพญาเขานี่แหละ ให้เขาไต่ไปเกาะในรวงรังของเขาเนาะเขาก็นี่แหละผลงาน หลังจากที่เฮาได้ปล่อยนางพญาเขาแล้วก็ เอ่อสิบห้ามื้อเนาะ ก็ผลงานก็อยู่ประมาณนี้พี่น้อง แต่กองเนี่ย กองเนี่ยผมว่าผมจะบ่เก็บน้ำหวานเนาะกองนี้ก็คือจะปล่อยข้ามปีเลยพี่น้อง เพราะหยัง เพราะให้เขาขยายพันธุ์ต่อพี่น้องเพื่อที่ให้เขาขยายพันธุ์ออกมาแล้วก็ไปอยู่กล่องอื่นๆที่เราได้เตรียมไว้เนาะพี่น้องเนาะ ก็ จะเก็บน้ำหวานแต่เฉพาะกล่องที่อยู่ในบ้านเพราะว่าเก็บน้ำหวานง่ายเนาะพี่น้องเพราะว่าตอนเนี้ยที่ผมเปิดเบิ่งเนาะคลิปที่แล้วก็คือไปปล่อยนางพญาแม่นบ่พี่น้อง เอ่อ ผมเว้นระยะห่างระหว่าง อ่า ช่องว่างเนาะ ที่ให้ผึ้งเขาเฮ็ด เฮ็ดรวงรังใหม่เพื่อที่จะไปจุบนค้อนน่ะ เขามีใส่น้ำหวานเป็นบางส่วนแล้วพี่น้อง ใส่ใส่น้ำหวานเป็นบางบางส่วนแล้ว ก็สามารถเอาได้เรื่อยๆ เพราะว่าเราสามารถตัดเอาแต่น้ำหวานเขาอย่างเดียว จะบ่โดนตัวอ่อนเขาเลยพี่น้อง ตัวอ่อนเขาก็ ขยายพันธุ์ได้เรื่อยๆ ฟักออกมาแล้วก็ขยายพันธุ์ได้เรื่อยๆเนาะ เนี่ยก็ถือว่าเราเลี้ยงเป็นแบบในเชิงอนุรักษ์นำพี่น้อง บ่ให้มันสูญพันธุ์ไปเนาะ ทีเนี้ย ก็ เราก็จะได้เก็บเกี่ยวเก็บน้ำหวานไปเรื่อยๆเนาะพี่น้อง แล้วก็ผึ้งโพรงก็จะบ่สูญพันธุ์นำ ก็สิประมาณนี้ ก็คลิปนี้ก็คันแม่นมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์พี่น้อง กดกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะ กดติดตามเนาะ เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้บ่าวจิ๋วบ้านนาได้เฮ็ดคลิปใหม่ๆเนาะพี่น้องเนาะ ก็ส่วนคลิปบ่าวจิ๋วบ้านนาก็จะบ่ได้โฟกัสเนาะพี่น้องว่าจะจำเป็นต้องเป็นเรื่องใดเรื่องหนึ่งเนาะ มันก็จะเป็นคลิปแบบบ้านๆนี่แหละพี่น้อง หาอยู่หากินเนาะ ก็ ส่วนคลิปเลี้ยงผึ้งนี่ก็ ผมว่ามันน่าจะเป็นอีกทางหนึ่งเนาะของเกษตรกรเนาะที่ว่าสิเอาไปต่อยอดได้เนาะใน อ่าบ้านเกิดของเจ้าของเนาะ ซึ่งเราบ่ได้ไปลงทุนหยังมากมายถ้าเกิดเรามีเศษไม้พี่น้อง มีเศษไม้เราก็มาตีเป็นกล่องเนาะ แล้วก็ เอ่อเริ่มต้นเนาะพี่น้อง ถ้าไขผึ้งก็ได้ ไขผึ้งไขมิมก็ได้พี่น้อง เป็นหยังผมว่าไขมิม ก็เฮ็ดได้ เดี๋ยว จะมาเล่าสู่ฟังอีกพี่น้อง คลิปนี้ก็ส่ำนี้แหละ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะพี่น้อง กดติดตามเนาะเพื่อเป็นกำลังแรงใจเนาะพี่น้องเนาะ ก็ มีประโยชน์ก็กดไลค์ให้แหน่พี่น้อง <laughs> ก็บ๊ายบายส่ำนี้แหละพี่น้อง สวัสดีครับ